Around the World ชวนทุกท่านร่วมเดินทางท่องเที่ยวบนเส้นทางและเสียงเพลงด้วยรักและภักดี ออกเดินทางจากกรุงเทพสู่มิวนิกแวะพักเที่ยวเมืองสวยๆ ในออสเตรีย เยอรมนี สวิตเซอร์แลนด์ และอิตาลี พักค้างคืนริมทะเลสาบที่ฮาลสตัดหมู่บ้านที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งของโลก แวะเยี่ยมบ้านเกิดโมซาร์ทที่ซาลซ์บวร์กก่อนจะเดินทางขึ้นสู่ยอดเขาสูงสุดของเยอรมนีที่ซุกสปิตส์ 5 ธันวาคม มุ่งตรงสู่มหานครโลซาน เมืองที่เต็มเปี่ยมไปด้วยเรื่องราวประวัติศาสตร์ของความรักและความประทับใจที่คนไทยไม่รู้ลืม นำชมสถานที่แห่งความหลัง โดยคุณลีซองสไรดาริส และพี่ดี้นิติพงษ์ห่อนาค ให้เกียรติร่วมคณะไปในครั้งนี้ด้วย จากนั้นมุ่งสู่เมืองอาเดนโบเดน เดินทางสู่เมืองเซอร์แมท เมืองสกีรีสอร์ทชื่อดังที่สุดแห่งหนึ่งของโลก นั่งกระเช้าลอยฟ้าขึ้นชมยอดเขาแมทเทอร์ฮอร์นที่มีชื่อเสียง เที่ยวเมืองอินเทอร์ลาเกนที่ไอเซตวอลเมืองสวยงามในซีรีส์เกาหลี Crash Landing on You พักค้างคืนในสกีรีสอร์ทบนภูเขาอโรซาพบกับเรื่องราวประทับใจและภาพประวัติศาสตร์ที่คนไทยไม่เคยลืม นั่งรถไฟสายโรแมนติกเบอร์นินาเอ็กซ์เพรสรถไฟสายมรดกโลก ผ่านเทือกเขาแอลป์จากสวิตเซอร์แลนด์ ข้ามพรมแดนอิตาลี สู่มิลาน ออกเดินทางวันที่ 1 ถึง 10 ธันวาคมนี้ เต็มอิ่มกับเรื่องราวความประทับใจตลอด 10 วันของการเดินทาง ท่านละ 235,000 บาท สอบถามรายละเอียดได้ที่ 0614210110 0614212680 หรือ www.aroundtheworldthailand.com